โอ้จะไปทางไหนกันเนาะ ไปเที่ยวไหนครับ เอ้ย ครับวันนี้จะพาเหล่าลูกเสือเนตรนารีนะครับ <laughs> ไปเข้าค่ายครับ ปั่นไปเข้าค่าย <laughs> ลูกเสือเนตรนารีเหรอ
You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trotting out and showing off. So flashy, don't do jack for me.
นี่ครับวันนี้นะครับท่านประธานเปิดงานนะครับแห่รถไปครับผม
I wish I
ใหม่หมดเลยครับ ค้นกับไม้
You gotta ruin this for us.
ครับเราผู้จะไปพิชิต Survivor กัน นะครับเราจะซ้อมนะครับ เพื่อจะไปเปิดรีสอร์ทใหม่นะครับ ของท่านประธานต๋องนะครับ
Didn't come here for you. Dude, you're killing the mood.
นี่
Oh, you
อันนี้หัวลากครับ
Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Stay out of my sight. Get out of my way. Didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way.
โอ้สุดยอดครับ ไม่หอบเลยครับ
Carry on with your night. Out of my sight. Get out of my way. Should not be hard to
โอ้สุดยอดบ่หอบเลย
Don't wanna be bothered by your man.
แบบนี้ชิวๆครับพาพี่ๆแก๊งนางฟ้ามาปั่น
Not interested, no way, no thanks.
จะถึงแล้วนะครับ เขาลูกข้างหน้านี้
Confident.
ว่าแม่มาขึ้นไปถึงเขาเนี่ย อยู่ตรงตีนเขาเนี่ย
Smooth, but you got no cool.
โอ้มาถึงแล้วครับ
So simple, you just gotta move. Why you've To ruin this for us.
โอ้บ่เมื่อยเลยเว้ย
Fun just be
แสดงว่าต้องพาไปต่อ
<laughs>
เออ อันนี้นี่บ่หอบบ่นั่นเลย
Didn't come here for you. Dude, you're killing the mood.
เลียนเมื่อยก็นี่เนาะไอ้เนาะผ่าน
Come here to fight.
ครับ วันนี้มา12ลำครับ นับเด้อมีประเด็นหลักนี้กับบ้านมั้ง
ไปอีก
นี่
Didn't come here to fight.
สักพักมันจะตื่นไง
Get out of
เออ
I've had enough of your loud parade. It's time for
ครบนะครับ ไม่มีใครลักหนีกลับบ้านนะครับ12 12 12ลำ
Didn't come here for you. Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude. Get out of my way. Didn't come here to fight. Carry on with your night. Just stay out of my sight. Get out of my way. Didn't come here for you.
ลืมเปิดเพลงหาเรื่อง
Dude, you're killing the mood. Oh, you being so rude.
มาทีมงานโคผู้ใช้การปั่นครับผม นี่ โอ้มาเด้อพี่น้องกันมาปั่นจักรยานน้ำกันนี่ครับ สังเกตการปั่นจักรยานหน้าตาดีทุกคนครับผม เอา พูดในวัดนะครับเนี่ยผมไม่โกหกนะครับ สุดยอดครับทริปแรกนะครับ ไหลลงแล้วก็ไหลขึ้นครับ วันนี้12ลำ มื้อนี้รอมาได้12คน <laughs> นี่ครับที่เด็ดอยู่ขั้นนี้ครับ
แรงสุด
แรงสุด ดันจนโซนขึ้นครับขั้น